สวัสดีโอ้ยยังไงอะกลับมาแล้วนะรู้หรือเปล่าต่อไปนี้จะกลับมาอีก นะคะ จะกลับมาอีกจ้าถูกนะคะ ถูก12,000อ่ะ ก็เหมือนได้ค่าลอตเตอรี่คืน54เห็นปะ54ล่าง54ล่าง เห็นไหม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 กลับมาแล้วหลุดแค่2งวดเอง2งวดเองให้ถูกมา6งวดหลุด2งวดและก็กลับมาอีกจ้า2ตัวร่างอีกแล้ว เออหนอเออหนอเออหนอ54ตัวชอบตัวเน็ตเลยเจนุกชอบ57 53 54 55เจนุกได้ทำคลิปบอกไปแล้วเห็นคลิปไหม เห็นคลิปไหมคะเจนุกได้ทำคลิปบอกแล้วก็ลง TikTok ว่า TikTok อ่ะดันปลิวซะก่อนก็เลยแบบไม่ได้แต่ว่า ทุกคนระวังมิจฉาชีพนะมันปลอมเป็นเจนะถ้าแบบว่า มันจะหลอกขายเลขทุกคนแล้วพอถูกเนี่ยสมมุติวันนี้ถูกมันจะไม่จ่ายตังค์อันนั้นคือมิจฉาชีพ นะคะ มันจะหลอกให้ทุกคนแบบไปซื้อหวยกับมัน นะคะปลอมนะคะแล้วเจนุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนนะมันให้ทุกคนซื้อแล้วหนึ่ง11ใบสุดหนูถูกได้กี่ใบคะจิติมา2 3 4 5โอ้ยเจนุกถูก6-7ใบเอง ถูก6ใบเองได้มา12,000เพราะว่าเจ๊อะซื้อ57กับ53เยอะมากๆเยอะแบบเยอะมากๆแต่ก็ซื้อ54เห็นปะ ซื้อ553มาเยอะแบบเยอะมากๆอ่ะ เลิศกรี๊ดสิกัดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกันหน่อยเร็วมากรี๊ดกันหน่อยเร็วทุกคนค่ะกรี๊ดกันหน่อย กรี๊ดได้กรี๊ดนะ มีไปไหว้เจ้าแม่งูเดี๋ยวไปไหว้ค่ะหนูจะเจอหรอแล้วเดี๋ยวเจนุจะไปหาพ่อเขาใหญ่อีกนะคะเพราะพ่อให้ไปหานะ โอเคทุกคนค่ะดีใจนำเด้อ ไม่พูดเยอะเจ็บคอทุกคนค่ะเจนุกต้องขอบอกกันนะคะว่าเจนุกนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะเล่นแต่พอดีนะคะซื้อแต่พอดีนะคะซื้อแต่พอดีนะคะ ซื้อแต่พอดิบพอดีนะคะอย่าโลภนะคะเพราะว่าเราไม่มีใครรู้นะคะว่าเลขจะออกอะไรแล้วก็ มันก็คือ เป็นการเสี่ยงโชคเนาะเป็นการแบบ ก็แบบซื้อแต่พอดีนะคะ ไม่มีใครแบบรวยจากการแบบนี้เนาะ นะคะ โอเคสวัสดีค่ะขอคนละ2แชร์ใครแชร์ให้เจนุกวันนี้ ขอให้เฮงขอให้โชคขอให้ดีขอให้มีขอให้ชัยค่ะอ่ะขอ1แชร์และพิมพ์คำว่า สายด่วนเจนุก สายด่วนฉันก็จะไม่เลิกที่จะให้เพราะว่าฉันมาจากสายด่วน ฉันก็ไม่เลิก คือเอาตรงนะคือเอาจริงๆคือเจนุกอะ ยังเชื่อมั่นอยู่ว่าสายด่วนมันต้องกลับมาออกอีกมันต้องกลับมาปังอีกอะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะมันก็ค่อนข้างยากอยู่นะทุกคนเอาจริงๆนะแล้วตอนเนี้ย สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยอะก็คือออกแบบว่างงงงวยๆเนาะออกแบบว่างงๆ ก็ลุ้นเอานะคะเพราะเอาจริงๆเราก็เดายากเลยอะพอมันแบบ พอตุย2รอบอะเอาจริงๆรอบที่ตุยอะก็คือไม่ได้เสียใจนะเพราะออกอะไร00ออก00ออกแบบว่าเลขซ้ำเลขเดิมเนาะ00 77ตอนนี้เลขเบิ้ลเริ่มไหลละเลขเบิ้ลไหลก่อนอันนี้ก่อนนี้เลยปะขอให้ออกเลขที่ตรงที่เจนุกให้แค่นั้นจบ นะคะอ่ะเจนุกนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะลอตเตอรี่นี่นะคะแล้วก็ซื้อแต่พอดิบพอดีนะคะดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าจริงจังอะไรกันมาอย่าจริงจังอะไรกันมากค่ะทุกคนไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะคะโอเค ขอ2แชร์ค่ะแล้วพิมพ์คำว่า สายด่วน ซื้อแต่พอดีพอดีอ่ะขอ2แชร์หน่อยเร็วขอ2แชร์แล้วหัวใจไลค์ว้าวรัวๆค่ะหัวใจไลค์ว้าวรัวๆค่ะหัวใจไลค์ว้าวรัวๆค่ะทุกคนค่ะสั่งสินค้าเจนุกได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลเหมือนเดิมจะยังขายเหมือนเดิมนะแต่ว่าแบบ เข้าใจแหละนะคะอ่ะ นะคะยังปังอยู่นะคะ สั่งซื้อวัตถุมงคลเจนุกได้เลยนะคะ น้ำมันตรึงจิตนะคะ น้ำมันตรึงจิตน้ำมันตรึงจิตแล้วก็น้ำมันตรึงจิตเน้นโชคลาภขอพร เน้นโชคลาภค้าขายขอยอดนะคะแล้วก็ เป็นแม่ทุกคนจ๋านะคะวันนี้นะเจนุจะมาบอกว่าเฮ้ย16 มีนาคมนี้นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเจนุกตัวชอบนะคะเจนุกลงให้ในบ้านแล้วใครที่อยู่ในบ้านเนี่ยจะได้ก่อน และถ้าใครที่ถามเจ๊มาเยอะเนี่ยเจ๊16 มีนาเจนุกชอบตัวเด่นอะไรนะคะตัวเด่นเจนุกไม่เคยพลาดนะจริงไม่จริง ชอบ4มัก4ค่ะ4 4นะไม่ได้4 4นะคะ สนับสนุนให้ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะลอตเตอรี่ไปซื้อกันด่วนเลย4แต่ว่าตัวเด่นลงให้ในบ้านละ